ข่วยแม่งรุมผมสองคนอ่ะกระจอกที่หมายรุมไอ้สัตว์เจอกูรอบหน้าฮัลโหลมันมีสี่คนเราไหวเปล่าวะตอนเนี้ยอยู่หน้าโรงพยาบาล เจ็ดเมถามอ่ะมึงกูโดนแทงมึงยังจะถามกูกูโดนเหี้ยอะไรกูโดนแทงดิเอาแม่งดิเพื่อนเอ้ยเอามันไอ้สัตว์
Are you just a
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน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 
Do you need to reset?
มันอยู่ไหนวะ
Figure out what's up next. Trust me,
ไหนวะพวกมันอยู่ไหนวะพวกพวกมันอยู่ไหนวะ ตามแม่งไปดิ
Real threat to every doubt in your head.
กระจอกไอ้สัสเอาแม่งดิเอาแม่งดิคนสุดท้ายแล้วเอาแม่งดิเอาแม่งดิคนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยพี่เฉยมันสดจัดเลยนะ
ทำไมวะ
เด็กใหม่ไงเด็กใหม่สด
ก็เฟี้ยวถ้ามันสดจริงมันก็เฟี้ยวแต่มันพี่กลัวพวกแบบว่าไอ้นี่เด็กมันพวกเด็กแบบว่าสดไม่จริงมันเยอะไงน้อง
พี่จอดเลยดีกว่าเดี๋ยวผมแทงเลย
ไม่นี่ดูสดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ให้มันแทงคนที่
เอ๊ะแทงกบแทงเขียด
ไม่คือประเด็นคือไอ้แก๊งที่พี่ผมไปหาเรื่องมันยังตามผมทุกวันนี้ไม่เลิกเนี่ยไอ้แก๊งนั้นน่ะ
แก๊งไหน
ไอ้แก๊งแก๊งเสื้อเหลืองอ่ะ
อ๋อสตอมเหรอ
เออมันยังหาเรื่องผมไม่เลิกเนี่ยพี่ให้ผมไปแทงมันเนี่ย
หาเรื่องเองเหรอหาเรื่องอะไร
วันนั้นผมขับรถน้ำมันหมดจอดเจอแม่งซัดผมเละเลย
เออแล้วไง
มันซัดผมเละเลยมันจะอุ้มผมด้วย
ขาดเรื่องแป๊บนึงเสียเองว่าพอเองขับรถน้ำมันหมดแล้วไงนะ
ผมน้ำมันหมดปุ๊บแล้วจอดเจอแม่งพอดี timing โคตรแย่
ใช่เหรอ
ใช่
ยับเหรอ
มันมันเล่นผมเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
เฮ้ยเอ็นยาเข้ามาทำอะไรทำอะไรวะเต็มหมดเลย
มึง ถามดิเก๋าเก๋าเหรอถามดิ
ฮัลโหลแถวนี้แถวนี้มีคนเก่าๆปะครับ
เชี่ย
มีเลยครับ
ไม่มีเหรอครับ
โคตรเก๋าเลยว่ะไอเด็กคนนี้
เฮีย
เชี่ย
แล้วเรายังมีใจอยู่หรือเปล่าไอ้ติม
อะไร
พี่สาวทำอะไร
เธอ
ไปน้อง
สวัสดีครับพี่
เอ้ยไอ้บ๊อบมันเช็คกูไอ้บ๊อบมันเช็คกูไอ้บ๊อบ
เอ้ยเอ้ยพี่เช็คพี่ผมเหรอเฮ้ยเฮ้ยเช็คก่อเช็คก่อ
ตายเด็กที่นี่แม่งเก๋าว่ะ
มาดิเหี้ย
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นพี่ชายอุ้ยเอาแทงโดนเพื่อนตัวเองอุ้ยเอ้ยใจเย็นพี่ชายใจเย็น
อะไรวะน่ะ
ไม่ว่าไปแทงเขา
เขาฟ้องกูจะแทงกูอ่ะ
เจอ
ปั๊มมันนะ
เจอมาดิ
ปั๊มมัน
บ้าเด็กมันสดเว้ยน้อง
โสดเอ้ยบามไอ้เหี้ยให้เด็กเดินหน่อย
มึงต้องสอนเด็กมันหน่อยดิวะเด็กมันสดดิมันต้องบอกให้มันวางตัวไงก็บอกหน่อยดิ
เออมึงคุยกับมันก่อนดิ
ไม่
มึงเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนมึงก็หน่อย
วัน วันนี้พี่แทงผมไม่เป็นไรพี่มีหลายคนแต่วันหน้าผมมีหลายคนเจอกันพี่ชาย
พี่เฉย
ไงเป็นไง
ผมจะคุยยังไงอะดูดิ
เอามึงคุยดิเอามึงคุยมึงคุย
ได้
มึงคุยกับเด็กมันหน่อยเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกองตรงนั้นแหละ
อะไร
กูชอบ
บามสอนสอนมาหน่อยเออว่าต้องวางตัวไงบอกมาหน่อยต้องวางตัวไง
เอ้ยแก๊งมูวี่มีกี่คนวะ
อ๋อมึงกับกูคนเดียวมึงก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ผมไม่ได้จะสู้หรืออะไรผมถามเฉย
ไม่ไม่มีมีสองสามคนเองครับ
โหเสื้อใส่เกินห้าโอ้โหโกหกโกหกไม่ขึ้นหรอกครับ
โกหกน้องมันดี
บอกน้องดีๆเออ
เออให้มันรู้
มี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 ยี่สิบหกครับ
โหก็ไม่เท่าไหร่ยี่สิบหก
ต้องมึงหรือเปล่าไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเอาเวลาที่พูดไปทำฝันให้เป็นจริงนะ
อุ้ยขอโทษทีนะคือแบบผม
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเสียลาวอ่ะเสียลาวอ่ะเจอกันพี่
ขอบคุณหนึ่งร้อยผิดครับประมาณที่ได้แบร์ผมครับคุณครับเอ้ยทำไมแก๊งนี้ไม่เฟี้ยวเลยวะพี่ไปแก๊งอื่นดีกว่า
นี่อ่ะเดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวกูพาไปอีกอ่ะ
อ้าวแก๊งที่โหดสุดในเมืองมีวะพี่
ทีนี้นี่จอดนี่จอดนี่ขอที
นี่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 
ใช่รถเราใช่สี
ใช่ใช่ใช่รถสตอมมาเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยเออคุณมาตามหาน้องน้องเอ่อคนที่ชื่อบ๊อบใช่ไหมฮะ
ตามหาทุกคนนะครับ
โอเคนี่ครับเดี๋ยว
ลงลงมาคุยเลยลงมาคุยเลย
แล้วคุยเองผมไม่ยุ่งผมคุยเองเลย
อ่ะลงมาคุยเลย
นี่จอดจอดให้เขาลงคุยกันให้เขาเคลียร์กัน
เออให้เขาเคลียร์กันง่ายๆ
อันนี้ผมบอกก่อนผมไม่ยุ่งนะผมผมไม่เกี่ยว
เออผมผมขอยืนฟังนะโอเคเปล่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้น้องมัน
เอาไปทิ้ง
ไอ้เหี้ยอย่ายุ่งเกียร์ปล่อยเขาไปอย่ายุ่ง
ข่วยเอ้ยมันแทงเป็นไหนเฮียงุนหงิดว่ะผมสู้มันไม่ได้อ่ะผมแทงไม่เป็นอ่ะโอ้ผมต้องแทงให้เป็นอ่ะโอ้ผมไม่ได้ฝึกอ่ะข่วยเอ้ยแม่งรุมผมสองคนอ่ะกระจอกที่หมายรุมไอ้สัตว์เจอกูรอบหน้าคือผมแทงไม่เป็นเว้ยผมอยากแทงเป็นหน่อยเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวกูนั่งฝึก training ยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่งเลยเชี่ยไม่ไหวแล้วเจอดอกด้วย
โอเคพี่
ฮัลโหลมันมีสี่คนเราไหวเปล่าวะตอนเนี้ยอยู่หน้าโรงพยาบาล
บ้างมา
สี่คนมันมีอาวุธสี่คนอะเราไหวปะ
มีใครบ้างอ่ะ
มันมีแค่สี่คนเหรอพวกมันอะ
แล้วเรามีกี่คนสองคน
เปียกมีคนมีผมมีสามคนไหวปะวะ
มีกูมีมีสามคนอ่ะ
เออก็ลุมซัดแม่งอะไหวปะวะ
ได้อยู่แล้วมั้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว
มันตีเอาดิเอาเลยเอาเลย
ตายตายตายมึงตาย cancel ไม่เป็นไอ้เหี้ยมัน cancel ไม่เป็น
คนท่าโรงพยาบาลเลย
cancel ไม่เป็น มัน cancel ไม่เป็น
ไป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 เร็ว
อย่าไปอย่าอย่าไปให้ตำรวจพี่
หมอหมอหมอสี่คนหมอสี่คน
อยากโดนอุ้มจัง เมเจ็ดเมถามอ่ะมึงกูโดนแทงมึงยังจะถามกูกูโดนเฮียอะไรกูโดนแทงดิเอาแม่งดิเพื่อนเออเอามันไอ้สัส มึงกูโดนแทงกูยืนถูกไปดิกู cancel ไม่เป็นไอ้เฮียมัน cancel กดยังไงวะ มึงบัฟรถแม่งเลย ข่วยเอ้ยกูอยากไปช่วยเพื่อนกูอ่ะ
ไปเร็วตามดูเร็ว
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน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 
รับเปียก่อนรับเปียก่อน
เพื่อนว่ะ
รับเปียก่อนรับเปียก่อน
มันอยู่ไหนวะ
รับเปียรับเปียรับเปีย
ไหนพวกพวกพวกมันอยู่ไหนวะพวกพวกมันอยู่ไหนวะ แล้วพวกมันไปไหนอ่ะ ข้างหน้าไหนวะไอ้เชี่ย ตามแม่งไปดิ
ตีมา ที่เดิม
พี่ต้องหมัดแล้ว
มาเหรอมาเหรอ
มาเหรอมาดิ
พวกกูเยอะเลยเคลียร์ เฮ้ย
ไปไหวใจเย็นใจเย็น
โน่ว่ะ
มาเลยปั๊บ อย่าลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
กระจอกไอ้สัส เอาแม่งดิเอาแม่งดิคนสุดท้ายแล้วเอาแม่งดิเอาแม่งดิคนสุดท้ายแล้ว เอาแม่งดิเอาเหี้ยเอาเหี้ยหัวม่วงไปเดียวแบบอุ้มมันไปไกลเลย
ไม่ไม่อุ้มไม่ได้ หมอพอพอหมอไม่พออย่าอุ้ม
อย่าอุ้มอย่าอุ้มอุ้มโดนใบนะอุ้มโดนใบนะอย่าอุ้มนะอุ้มโดนใบนะ
อย่าอุ้มไป
อุ้มไม่ได้เหรอพี่ชาย
ใครได้ช่างไหมครับ
ตำรวจมาดิอย่างงี้เพื่อน
เชี่ย ระเบิดรถดิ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 
เหี้ย
เชี่ยแม่งเจ๋งว่ะ
ตีกันอะเด็กไม่ใจอะเด็ก
เชี่ยแม่งชนะสตอมว่ะ
ระเบิดรถมันดีมึงระเบิดรถมันดี
ระเบิดรถมันดีระเบิดรถมันดี
รถตำรวจอยู่พี่ชาย
มึงก็รอดิ
พี่เอาผมมาต่อยกับแก๊งที่อยู่มานานจริงวะเนี่ยมันอ่อนอย่างวะ
เฮ้ยแกมันเยอะนะมึง
เยอะนะมึงไอ้เหี้ยมันมาไม่หมดไอ้เหี้ย
โอ้ มีเยอะ
พวกมึงพวกมึงเพื่อนเยอะไหนเลยเหรอวะเนี่ยแก๊งพวกมึงเมื่อกี้
เออนี่พวกเพื่อนผม
เอ็ดเคเพื่อนมึงเยอะจังวะ เจ็ดเลยเหรอวะพวกมึงเจ็ดคน
มีหกเจ็ดคนเองน้อย
นี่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 
ทำ
ได้ว่ะตามมากระทืบยับเลยอ่ะ
ใจได้อยู่แล้วแต่แต่ตำรวจไปไหนเนี่ยตำรวจทำอะไร
อะไรอ่ะที่ให้อุ้มไปเนี่ย
ไอยา
มึงระเบิดรถมาดิไปเอารถมึงระเบิดเป็นปะเนี่ย
เป็นดิผมทำเป็นแล้ว
อันไหน
น้ำมันหมดน้ำมันไม่มีเหรอพี่
วายแท้
เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันแป๊บ
สไลด์อีกหลายรอบอ่ะ อ่ะแล้วหน้าดิลาดตรงหน้าหน้าหน้ารถอะเครื่องยนต์อะเอ้ยเครื่องยนต์อยู่ข้างหลัง
เครื่องอยู่หลังมึงลาดล้อด้วยลาดล้อลาดล้อลาดจากล้อไป
มึงลาดหลังเยอะๆแล้วก็ลาดล้อ
ลาดล้อให้ท่วมก่อนแล้วก็ขึ้นไปหลัง แม่งเอ้ย อ่ะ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 
รีบออกจากพื้นที่นะฮะรีบออกจากพื้นที่เลยครับ
ได้ครับได้ครับ
มาสามสองสี่ดำ
แม่ยางแตกชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ตำรวจโดนแทงตำรวจโดนแทง ชุมชุมชุม
โว้ยเอ้ย
วอยี่สิบวอยี่สิบ
เย็ดแม่
ผมโดนแทงผมโดนแทง
มันล็อกรถไว้เฮีย ผมแม่งล็อกรถถ้าแม่งไม่ล็อกรถกูบอกเลยยาวไอ้สัส
ครับครับรบกวนออกจากพื้นที่ด้วยครับเดี๋ยวจะโดนลูกหลงครับ
เช็ดแม่
เก่าว่ะ
อยู่อยู่อยู่ในรถผมแล้ว
ทำอะไรกันครับคุณตำรวจ คุณตำคุณตำรวจทำอะไรกันครับมีผู้บาดเจ็บแถวนี้เหรอครับ
แล้วใคร
อ๋อคุณตำรวจคุณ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 ตำรวจจับผิดคนแล้วครับคนที่แทงไม่ใช่ผม
ไปสอนอเลยท่าน
ตำรวจจับผิดคนแล้ว
ขึ้นหมดแล้วขึ้นขึ้นไป
เสือกมึงเสือกฉลาดล็อกรถนะตำรวจ เฮ้ย
ครับกับนายเอ็มไงช่วยนายเอ็ม
ครับเขาใช้ปากฉลามครับ
Figure out what's up next. Trust me, take a deep
ไปขนาดไหนผมไม่มีผมมีแต่ไม้
forget. This is now a real threat to every doubt in your head.